สวัสดีค่ะ ช่วงเทศกาลทีไรงานตกแต่งก็ต้องมา ยิ่งถ้าเป็นโรงเรียนเนี่ยต้องจัดเต็ม ทั้งจัดบอร์ด แต่งห้องเรียน หรือว่าทำกิจกรรมพิเศษ คุณครูเนี่ยคงจะงานหนักน่าดู คงไม่มีใครอยากจะกลับไปตัดด้วยวิธีเดิมๆอีกแล้วใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวนี้คุณครูไม่ต้องเหนื่อยกับการตัดกระดาษทำสื่อการเรียนหรือว่าตกแต่งบอร์ดอีกแล้ว เรามีเครื่องมือล้ำๆมาช่วยลดขั้นตอนการตัด ผลที่ได้ก็คืองานเนียบๆตัดเรียบ รวดเร็ว ตัดได้ทั้งกระดาษ สติกเกอร์ แผ่นพลาสติก หรือว่าหนาๆอย่างหนังเทียมก็ได้นะคะ มีให้เลือกตัดมากกว่า 600 ลาย scanNCut เครื่องตัดมหัศจรรย์ ไอเทมที่ทุกโรงเรียนควรจะมี คุ้มค่าแล้วก็ใช้งานง่าย คุณครูจะได้มีเวลามากขึ้นสำหรับพัฒนาการเรียนการสอนค่ะ